อยู่วงการมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีค่ะ ทำไมกี่ปีก็ดูไม่เปลี่ยนเลยทั้งรูปร่างแล้วก็หน้าตา เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพาไปดูที่ที่ทำให้รินลณีกี่ปีก็ไม่มีเปลี่ยนค่ะ ที่ Doctorlife Clinic นี่ค่ะที่ทำให้รินลณีกี่ปีก็ไม่มีเปลี่ยน จริงๆแล้วนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่กลัวแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าที่ Doctorlife Clinic นะคะทำให้ใจมั่นใจค่ะ
เบื้องต้นนะคะเราก็จะมีการวิเคราะห์ผิวหน้าด้วยเครื่อง ทรี ดี Analysis นะคะ เพื่อวิเคราะห์ด้านความชุ่มชื้นนะคะ เม็ดสีใต้ผิวแล้วก็ริ้วรอยต่างๆค่ะ เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่อง Ulthera นะคะ เป็นเครื่องยกกระชับนะคะ ที่ยังไม่มีเครื่องตัวไหนเนี่ยมาแทนได้ในโลกนี้ค่ะ
โอ้ค่ะ และการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
สำหรับเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่อง Micro Focus Ultrasound นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในการยกกระชับลงถึงบริเวณชั้น สแมส ของผิวหนัง ซึ่งเป็นชั้นที่ใช้ในการผ่าตัดยกกระชับผิวหน้าค่ะ และนี่ก็คือเครื่อง Freeze Shaping นะคะ เป็นนวัตกรรมการสลายไขมัน โดยใช้อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เพื่อทำให้ไขมันเกาะกลุ่มกัน หลังจากนั้นไขมันก็จะถูกขับออกทางร่างกาย โดยขับออกทางเหงื่อและทางปัสสาวะค่ะ นอกจากเครื่อง Ulthera และ Freeze Shaping แล้วนะคะ เรายังมีเทคนิคดูแลริ้วรอยต่างๆ มากมาย รวมทั้งวิตามินบำรุงผิว และทรีทเมนต์เพื่อดูแลผิวหน้าค่ะ
และที่จอยชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือที่นี่สาขาเยอะมากค่ะ
และทุกสาขาเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะ เราจึงมั่นใจถึงคุณภาพและความปลอดภัยสำหรับลูกค้า เราจึงได้รับรางวัลการันตีคุณภาพต่างๆ มากมายค่ะ
Doctorlife Clinic ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องมั่นใจว่าดี